เราก็จ่ายโปะเพิ่มเข้าไปเองเดือนละ2,000 2,000แต่ว่าตรงเนี้ยเราอาจจะต้องถามตัวเองนิดหนึ่งว่าเฮ้ยพอถึงเวลาแล้วเงินมันอยู่ในมือเราเนี่ยเราอาจจะแบบ
อ๋อ
เฮ้ยเดือนนี้
ครับ
เฮ้ยฉันใช้เยอะอะเฮ้ยเดี๋ยวฉันแบบจะไปเที่ยวเฮ้ยฉันขอติดกระเป๋าไว้ก่อนดีกว่าสุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่ได้จ่ายหรือเปล่าแต่ว่าการที่เขาหักเราไปเลยแบบเนี้ยมันก็เป็นไฟต์บังคับเนาะ
ก็คือผมกำลังสอบถามอาจารย์ว่าตอนเนี้ยผมเสียคือค่างวดคือ9,500ดอกเบี้ยประมาณ 5.65%ถ้าเกิดผมไป
ครับ ครับ
retention เนี่ยครับคือถ้าเกิดยังไงก็ต้องจ่ายคือไอ้ค่า8,000บาทแน่นอนเป็นค่าประกัน2,500เพราะประกันแบบอัคคีภัยผมยังไม่ได้จ่ายมันครบ3 ปีไปแล้วกับอีก6,000ดอกเบี้ยอะไรของเขาไม่รู้อะครับเล็กๆน้อยๆ
ครับ ครับ
แล้วก็ กับดอกเบี้ยที่ลดลงมาเหลือประมาณ4กว่าๆเปอร์เซ็นต์กับเงินงวด7,000 7,500มั้งครับรู้สึก
อา
อาจารย์คิดว่าคุ้มไหมครับ
อ่า พูดถึงเงินงวดก่อนแล้วกันครับจริงๆเงินงวดเนี่ยมันมองได้2แง่เนาะคือถ้าสมมุติเงินงวดลดลงมันจะทำให้เรามีสภาพคล่องเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าจากที่ผมมารีวิวไอ้ตัวแผนสภาพคล่องของคุณนัทเนี่ยจริงๆแล้วในแต่ละเดือนคุณนัทก็เหลืออยู่ประมาณหนึ่งเลยถูกไหม
ครับ ครับ ใช่ครับ
ใช่ซึ่งผมอะก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นน่ะเราอาจจะยังไม่จำเป็นที่จะต้องอัดสภาพคล่องเพราะว่าในแต่ละเดือนคุณนัทก็ยังเหลือเก็บอยู่ แล้วก็ยังมีสภาพคล่องยังสามารถเก็บรายเดือนได้เรื่อยๆอะผมก็เลยยังมองว่าเราอาจจะไม่จำเป็นต้องลดค่างวดเพราะว่าค่างวดเนี่ยนอกเหนือจากการที่เราจะ มีสภาพคล่องเพิ่มมากขึ้นแล้วแต่อีกด้านหนึ่งของมันคือมันจะทำให้เราเนี่ยเป็นหนี้นานขึ้น แล้วก็เสียดอกเบี้ยเพิ่มมากขึ้นเพราะเดิม
ใช่ครับ
สมมุติเดิมเราจ่ายอยู่ที่ว่า9,500เนาะเราอาจจะเหลือ10ปีแต่ว่าถ้าเราย้อนกลับไปจ่ายที่แบบว่า7,500เราอาจจะเหลือ15ปีซึ่งมันก็มีข้อดีข้อเสียใน2มุมอย่างที่ผมบอกไปคือมันอาจจะทำให้เรามีสภาพคล่องจ่ายเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าสำหรับคุณนัทเนี่ยที่มีสภาพคล่องประมาณหนึ่งอยู่แล้วเนี่ยผมอยากให้จ่ายยอดเดิมดีกว่า แล้วก็ มันอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าเราเนี่ยสมมุติถ้าเรายิ่ง ถ้าบางเดือนเราเหลือเก็บเยอะเราอาจจะโปะเพิ่มเข้าไปหรือว่าอย่างมีโบนัสในช่วงต้นปีแบบเนี้ยถ้าคุณนัทอัดเพิ่มเข้าไปเนี่ย ผมมั่นใจว่ามันจะไม่เหลือถึง10ปีแน่นอนครับมันจะหมดเร็วกว่านั้นอยู่แล้ว
อาใช่ครับ มันจะหมดเร็วกว่านั้น
ใช่ก็เลย ใช่ก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆ ถ้าเรายังไม่ได้ลำบากขนาดนั้นเนี่ยผมว่าจ่ายค่างวดเท่าเดิมไปก่อนดีกว่าเพราะว่าถ้าสมมุติเราอาจจะประหยัดเพิ่มขึ้นอีก2,000แต่2,000เนี่ยสุดท้ายแล้วเราอาจจะจับอะไรให้มันเป็นรูปเป็นร่างไม่ได้แล้วก็ไปหมด หนี้บ้านเร็วๆน่าจะดีกว่าครับ
ครับก็คือสมมุติโอเคถ้าเกิดสมมุติอย่างที่อาจารย์แนะนำก็คือโอเคผมสมมุติธนาคารให้เหลือ7,500ผมก็จ่ายไปแหละ9,500อีก2,000ก็จะเป็นเงินต้นของผมถูกไหมครับอาจารย์
อาใช่ถูกต้องครับผม
ใช่ครับ
ทีนี้มันก็มี2วิธีครับคือเราอาจจะลองคุยกับเขาตกลงว่าเราจะทำสัญญาที่9,500เลยดีไหม กับอีกวิธีหนึ่งก็คือเราก็จ่ายโปะเพิ่มเข้าไปเองเดือนละ2,000 2,000แต่ว่าตรงเนี้ยเราอาจจะต้องถามตัวเองนิดหนึ่งว่าเฮ้ยพอถึงเวลาแล้วเงินมันอยู่ในมือเราเนี่ยเราอาจจะแบบ
อ๋อ
เฮ้ยเดือนนี้
ครับ
เฮ้ยฉันใช้เยอะอะเฮ้ยเดี๋ยวฉันแบบจะไปเที่ยวเฮ้ยฉันขอติดกระเป๋าไว้ก่อนดีกว่าสุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่ได้จ่ายหรือเปล่าแต่ว่าการที่เขาหักเราไปเลยแบบเนี้ยมันก็เป็นไฟต์บังคับเนาะ ก็อยู่ที่ว่าเราจะมองในมุมไหนนะครับแต่คิดว่าคือจ่ายเยอะเนี่ยมันก็
ครับ
ประหยัดกว่าอยู่แล้วแหละแต่ก็ไม่ควรเยอะมากเกินไป